สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในหน่วยฤดูร้อน วันพุธที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องประเพณี วัฒนธรรม และการละเล่นของไทยนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้กันนั้น คุณครูก็มีบทเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ
สำหรับวันที่สามนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประเพณีวัฒนธรรมและการละเล่นค่ะ ในฤดูร้อนนี้นะคะ จะมีประเพณีที่เรียกว่าประเพณีสงกรานต์ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกปีค่ะ วันสงกรานต์นี้นะคะ ยังถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยเราด้วยนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมในวันสงกรานต์นะคะ ก็อย่างเช่น การเล่นสาดน้ำ การรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ การทำบุญตักบาตร การส่งน้ำพระ การปล่อยนกปล่อยปลา การก่อเจดีย์ทรายเป็นต้นค่ะสำหรับการละเล่นนะคะ ก็จะอย่างเช่น การเล่นมอญซ่อนผ้า เคยเล่นกันไหมเอ่ย มีคำร้องว่าไงคะเด็กๆ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ ระวังไว้ให้ดี ผ้าผืนนี้จะอยู่กับใคร ผืนเล็กผืนใหญ่ ซ่อนได้ซ่อนเอ้า คุ้นกันไหมเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ นี่ก็คือเป็นคำร้องในการเล่น หมอนซ่อนผ้านั่นเองค่ะเด็กๆ การละเล่นอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ การเล่นหมาก้านกล้วยค่ะ กิจกรรมการเล่นหมาก้านกล้วยก็เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆอีกเช่นกันนะคะ หมา ทำมาจากก้านกล้วยจึงเรียกว่าหมาก้านกล้วยนั่นเองค่ะ ฮี่กับกับฮี่กับกับ
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็มีใบงานสนุกๆ มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปลงมือทำใบงานกันเลยค่ะ